เอาละครับก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้เรามาอยู่ในเกม Minecraft อีกแล้วนะฮะซึ่งครั้งที่แล้วยอดวิวดีมากๆก็เลยว่าจะกลับมาทำต่อไม่เหมือนไอเกมดูที่ฟัวครั้งที่แล้วที่ลงไว้เมื่อชาติโกโหติกาที่แล้วแล้วก็ไม่มีใครดูโอ้หมูหมูเขาเสร็จแล้วเรามาทำตรงนี้ต่อแล้วเราก็จะไปหาเป้าหมายของผมคือการไปหาเพชรให้ได้นะตอนนี้ซึ่งเสียงในคลิปดังแน่นอนรับประกันล้านเปอร์เซ็นต์แต่เสียงผมเนี่ยเบามากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผมไปเจอถ้ำอีกที่หนึ่งที่เจอเมื่อคลิปที่แล้วแล้วก็ขวานลืมครับอ้าวกดผิดอ้าวคลิปโอ้ยเกือบตายแล้วกูคือครั้งที่แล้วลืมผมครับขวานมาเลยเป็นสภาพแบบนี้นะฮะซึ่งแกะตัวหนึ่งยังไม่เจอเลยหาแกะอยู่เนี่ยทั่วเกาะเลยเพราะว่าไม่เจอแกะเอ่อไม่มีจริงดิเอาเอองั้นกลับไปก็ได้ <laughs> ไม่หาก็ได้เหมือนแบบจะมาหาแล้วไม่เจอก็อ่ะไม่มาแล้วเออไม่มีเลยว่ะเรากลับไปอันนี้ก่อนแล้วกันนะถ้ากลับไปนี่เจอแกะกูเผาป่าทิ้งแน่นอนแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะอ้าวลง oh no oh no oh no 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 มาดิส่วนเองแต่แต่ตอนนี้นะครับฝ่ายชุดทองยิงเข้ามาแล้วนะครับยิงเข้าเป้าหัวยิงโดนต้นไม้ส่วนฝั่งที่ไม่ใส่ชุดอะไรก็ยิงติดไปแล้วนะครับโอ้น้องหมามาช่วยขอบคุณมากเนี่ยวิ่งไล่นะเออเออนี่ตายแหบไม่ใช่น้องหมาไม่กัดกูใช่ไหมเฮ้ยได้ธนูดีมาด้วยเอาไหมเทมเทมไม่ได้โอ้บ้าข้างนี้ว่ะหมาหัวร้อนอยู่ไม่กัดก็บุญไล่ชิบหายเลยไปตอนกลัวตามหาบ้านตัวเองยังไม่เจอเลยไม่บ้านนี่หว่าถ้ำ โอเคอะ โอ้ยขอเวลาตามหาสักแป๊บหนึ่งนะฮะ โอ้ถึงสักทีปลอดภัยแล้วกู เกียบได้นอนเฝ้ารากมะม่วงแล้วไหมล่ะ เอามา เผาต่อ ไม่มีธนูหนึ่งยังไม่ได้ซ่อม ไม่เจอ creeper แล้วกันนะ ขึ้นต้นไม้ดูก่อน มันมีอะไรบ้าง ก็เราก็ไม่ค่อยมี โอ้ยตัวเขียวน้ำน่ากลัวมากเลยอะโอ้ย ถ้าจะสอยหัวไปหนึ่งทีคงไม่มีใครว่าหรอกมั้ง โอ้โหไม่โดนด้วยกู โอ้ยขึ้นมาขึ้นมาดีๆเอาดี ขึ้นมาอ่ะ เออฉลาดนี่หว่า เก็บระเบิดใส่หน้ากูแล้ว ลงไปลงไปกลับมากลับมาใหม่ ตายเรียบร้อย นี่เกือบตาย ไปหยิบลูกธนูมาแป๊บมีค่ามาก เกินจะบรรยายได้ อ่ะ อีกแล้วเหรอ แมงมุมมาจากไหน โอ้โหตรึมเลยกูกูไม่น่าอยู่แล้วแหละ ต่อไปนี้จะเป็นการเอาชีวิตรอดสุดรักทุเร ของผมนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน ที่เฝ้าดูผม โอ้ กูยังหาแบบนี้จริงๆเลยโอ้ เออท็อต มาเยอะๆเหรอวะไม่ใช่ ไม่มีฐานเออช่างมัน โอ้ใกล้มาก ไม่จะขยุ่มหัวกูได้ตลอดเวลา ไม่มีแล้วมั้ง หาโต๊ะครับ เอ้ยโต๊ะครับก็อยู่ในตัวด้วย พายเรือไป ที่เกาะอื่นหรือไม่ก็ เชี่ย วิ่งวิ่ง ไอตัวเขียวๆนั่นจะไปยุ่งโดยเด็ดขาดไม่งั้นคุณจะตาย อ่า เนี่ยสองตัวสามตัว โอ้โหกูตายแด่แด่ตายแด่แด่ใครก็ได้ช่วยกูทีโอ้ยข้างหน้าแม่ก็เกิดทับดากเลยโอ้โหสี่ตัวสอง กูตายแน่ วิ่ง วิ่งไปให้ไกลโอ้โหวิ่ง ไอ้เชี่ยอีกสามตัวสี่ตัวกูตายแน่ๆถ้ายังไม่เช้าตอนนี้หิวตายมาแล้ว โอ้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 รอดไหมไม่รอดชิบหายแล้วกูร้ายตายหาแล้วตายหาแล้วอ๋อชิบหายแม่เกิดทับหน้ากูเอง เออไป ต่อ โอ้โหเจอตัวเขียวๆอีกตัวแล้วครับพี่น้องต้องรีบไป วิ่งวิ่งแบบทุลักทุเลแม่งเกิดใส่หน้ากูอีกแล้วอีกตัวนึงแมงมุมสไปเดอร์แมวอะไรก็ไม่รู้ไปดีกว่า เฮ้ย เกือบตายเกือบไม่รอดแล้วไม่ล่ะกู รอดมาได้แล้ว ตอนนี้ก็ เป็นคลิปที่วิ่งหนีแล้วทุรักทุเลมาก มาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว โอ้โหสามตัวเราไปจัดการตัวนั้นก่อนเดี๋ยวให้ไอ้พวกนั้นมันเห็น มามามาเร็ว มาใกล้ๆแล้วก็ สับหนึ่งที สองที งัดหัวคมๆไปด้วยอีกหนึ่งทีแถมให้ นี่ตีนตายแล้วไม่ดอกชุดเกาะ เอออยากได้ชุดเกาะทองอ่ะพวกนี้มันรวย ซอมบี้อย่างรวยเลยแม่ง จะตายจะตาย เข้ามานะเว้ยเข้ามา เข้ามาไปไปไกล นี่ตายแล้ว อืมอืมอืม กูไปแล้วจ้ากูไม่อยากอยู่แล้วไอ้เหี้ยมอนเยอะชิบเป๋ง กูปรับโหมด hardcore หรือเปล่าเนี่ย โอ้เกิดอย่างเยอะเลยฐานกูก็ไม่เอาแล้วกูไปแล้วเพนอย่างเดียว ขึ้นที่สูงลงข้างล่าง ถ้ารอตอนเช้าคงไม่ทันหรอกท่านผู้ชมครับ เอายังไงดีโอ้เกิดดักหน้าอีกตัวหนึ่งเอาช่างแม่งแล้วไปแล้วไอ้ชิบหาย ไปไกลกว่าเดิมอีกอ้ายมันยิงตามหลังกูมาแล้วไปไปไป เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะทำการ ปรับเป็นตอนเช้าเลยแล้วกันนะเดี๋ยวกูตาย รังเลยอะไรก็ไม่รู้ โอ้จะตาย ไหนเนื้อซอมบี้เอ้ยมีเนื้อแกะอยู่นี่หว่าเนื้อหมูด้วยอย่างเยอะเลย ฟาร์มมันช่วงตอนช่วงตอนตอนมีอาหารเยอะ ต้องจัดแบ่งอาหารให้เป็นเนื้อไม่งั้นมึงตายแน่ เอาอันนี้ก่อนดีกว่าเนื้อเน่า Rotten to fresh เราแค่ติดสถานะ hunger หิวแต่ว่าเราไม่ได้ลดเท่าไหร่นะ <sighs> เกือบตายแล้วไม่หลักกูไอชิบเหวงเลย ตัดซบเว้ย แม่งอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย ตัดไปตอนเช้าเลยแล้วกันนะ อืมโอเคตอนนี้ก็น่าจะเช้าแล้วแหละมั้ง มั้งนะ ลองดูก่อน โอ้นี่ไงเช้าแล้ว โอ้นานมาก อ้าเอือ อ้าสิบกว่าตัวเลยอ่ะโอ้โห จะรอดยังไง น้ำน้อย อ่ะน้องเขียวเดินเข้ามาละ ไอ้เชี่ยเกือบตาย อู้ ไปดีกว่าไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ยเออ เถื่อนมั้ง โอ้ skeleton น่าจะไปหลบอยู่ใต้ต้นไม้อยู่นะตอนนี้ โอ้ ดูก่อนว่าปรับเป็นโหมดอะไรถ้าเป็นโหมด hardcore นี่ก็รีบปรับกลับเลยนะเนี่ย hardcore ไหมไม่ใช่นะ น่าจะไม่ใช่แหละ เออเนี่ย normal ทำไมมันยากจัง โคตรยากเลยอ่ะโอ้โหชิบหาย เอาละครับก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้นะ <laughs> ได้เห็นการหนีสุดทุลักทุเลแล้ว โอ้จะตายให้ได้อะ เฮ้ย สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ เอาเจอแกพอดีเลย เฮ้ยเพิ่งมาเจอ แม่ง ไอ้ชิบหาย เนี่ยแหละข้อเสียของการไม่มีเตียงนอนตอนแรก นอนไม่ได้ไม่มีไม้ทำอะไรไม่ได้ อ่ะจบจริงๆแล้วเอ้ย